สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผมวันนี้เป็น วันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายนนะครับ วันนี้ฟุตบอลคู่ใหญ่ๆบิ๊กแมตช์ไม่มีให้ติดตามกันนะแต่ว่าก็จะมี ลีกชั้นนำเตะกันมากมายเลยนะครับวันนี้ผมหยิบมาสองคู่คู่แรกไปดูก่อนเลยเป็นฟุตบอลลีกโปรตุเกสนะครับไปดูทีมจ่าฝูง อย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กับเบนฟิก้าอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับหกสิบเก้าคะแนนเท่ากันกับเบนฟิก้าแต่ว่า ลิสบอนเหนือกว่าตรงที่ลูกได้เสียบวกมากกว่าห้าประตูนะครับคือพวกเขายิงไปห้าสิบเอ็ดประตูณตอนนี้นะครับ ผลงานที่ผ่านมาช่วงหลังลิสบอนค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่แพ้ใครมาสิบเอ็ดเกมรวดนะครับแล้วก็ ชนะถึงเจ็ดเกมนะครับคือตอนนี้นอกจากเกมลีกก็ยังมีบอลถ้วยในประเทศที่ลุ้นได้อยู่ซึ่งผมมองว่าเกมนี้เนี่ย สำคัญกว่าครับเพราะว่าเกมบอลถ้วยเนี่ยเจอกับคู่แข่งที่อ่าเป็นงานที่ไม่หนักเท่าไหร่ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าวันนี้สำคัญที่สุดคือการเจอกับ โมเรเลนเซ่ที่ผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะคือไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับคือเป็นทีมที่อาจจะยิงไม่เยอะแต่ก็เสียประตูยากเหมือนกันนะถือว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากอยู่สำหรับลิสบอนในวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดดูจากภาพรวมครับอ่าลิสบอนเหนือกว่าทุกอย่างเลยทั้งเรื่องของ อ่าฟอร์มการเล่นครับคุณภาพทีมชื่อชั้นแล้วก็อ่าความได้เปรียบต่างๆนะครับ คือเกมแรกเนี่ยที่เจอกันมาที่ลิสบอนไปเยือนเนี่ยพวกเขาแพ้มา หนึ่งสอง ก็น่าจะใช้เกมนี้เป็นการเช็คบิลล้างแค้นผมเชื่อว่าเกมนี้เอาแน่นอนครับต้องการสามแต้มเพื่อหลายปัจจัยทั้งการล้างตาทั้งทำอ่าทั้งการทำแต้มฉีกหนีเบนฟิก้าไปอีกแล้วก็ วันนี้ทุกอย่างมันดีกว่าหมดเลยเพราะว่าผลงานดีกว่าเล่นในบ้านด้วยผมว่าเกมนี้เนี่ยเชื่อว่าสามคะแนนไม่น่าหลุดมือไปไหนนะครับส่วนจะยิงกี่ประตูเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นกันนะแล้วแต่แฟนๆเลยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้สกอร์ที่คาดน่าจะเป็นลิสบอนชนะ สองศูนย์ นะครับผม อ่ะส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับไปดูคู่ระหว่าง ออกฟอร์ดเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ออกฟอร์ดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมหนีตายนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบแปดคะแนนจากสี่สิบสองเกมก็อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่หกแต้ม แต่ก็ถือว่าไม่กดดันมากเพราะว่าตอนนี้ทีมวิ่งหนีตกชั้นมีอยู่ประมาณ อ่าอันดับสิบหกถึงยี่สิบสี่คือแปดทีมนะครับเอาตกชั้นแค่สามทีมก็ต้องบอกว่าลุ้นกันอีกนานเลยในช่วงอ่าสี่เกมสุดท้ายนี้นะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าออกฟอร์ดอาจจะได้เปรียบครับกับการเล่นในบ้าน ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ถ้าดูจากสถิติช่วงหลังนะครับ คือไม่ดีมากแล้วก็ไม่แย่มากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปัญหาของพวกเขาในวันนี้คือการรับมือกับทีมจ่าฝูงอย่างลีดส์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับลีดส์เนี่ยไม่แพ้ใครมา ติดต่อกัน หก เกม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยชนะด้วยนะครับ คือพักหลังเนี่ยยิงได้เยอะก็จริง แต่ว่าก็เสียประตูค่อนข้างจะ ไล่ๆกันเหมือนกัน เพราะว่าเป็นปัญหาที่ช่วงหลังอาจจะแผ่วๆไปเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยเจอกับคู่แข่งที่จะบอกว่าถ้าว่าการปอต่อปอนะครับ ชื่อชั้นเรื่องของดีกรีมาตรฐานฟุตบอลเนี่ยลีดส์เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ การเจอกันนัดแรกก็เป็นทางฝั่งของลีดส์ที่เปิดบ้านกดไป สี่ศูนย์ นะครับ วันนี้อาจจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายเหมือนนัดก่อนเพราะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเองก็ต้องการแต้มเพื่อที่จะหนีตายเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าวัดกันจริงๆ ถ้าเกิดมองถึงเรื่องของความเด็ดขาดเนี่ยผมจะมองว่าลีดส์มีจุดนี้ที่ดีกว่านะครับ เรื่องการยิงประตูเนี่ยวางผลได้เลยผมเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บ สาม คะแนนได้นะครับ สกอร์ที่คาดผมว่าเกมนี้ก็อาจจะเหนื่อยแล้วนะ อาจจะอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามหนึ่ง นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้สกอร์อาจจะยิงขาดได้ ผมมองว่าลีดส์ภาษีดีกว่าชัดเจนเลยนะครับผม อ่ะ และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ สวัสดีครับ